สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา อาจารย์นกเขาใหญ่สู้ขู่สู้คนครับ มื้อนี้ครับ ออกมาให้ครับนี่ ไถมันไว้ว่าสิได้เอาออก พายุเข้าครับผม มีแต่น้ำครับพี่น้อง มันก็เน่าไปแล้วล่ะเพิ่นว่า โอ้ ยังน้ำจอมจอมไปเลย เอา เอานกมานำครับ มื้อนี้ ไม้ไก่ผู้เก่าแล้วเพิ่นว่า อยู่ให้ผมเองนี่แหละครับ มันเน่าก็ได้ ไป หาต้นไทรเลยครับ มันเน่าก็เรื่องของมัน ให้เน่าไปซะก่อน รถเขาบ่ได้ครับ เละครับเละ อ๋อ นี่แหละครับสิใส่ไม้นี่ละ อ๋อคอยติดตาม ใส่ตำๆครับลี่น้ำกับพ่ท่าน นกปลาอยู่ใกล้ครับผม คอยติดตามครับ หมองลี่ก็มีมดโอ้ มดดำหน่อยครับ หลอดบ่น้อหมองอยู่เนาะ เอา คอยติดตามครับลี่กันอยู่ใกล้ๆเลย เอา นกปลาอยู่ใกล้ๆเลยครับ ติงแห้งกับพ่อได้ครับตอนนี้ อยู่ทางหลังผมนี่แหละครับนกปลา ส่งคือสิบ่กล้าปานใดครับผมว่า บ่ค่อยเถียงครับ นี่ครับเสียงนกปลา เอา ผู้มาตัดหญ้าอยู่ใกล้ๆก็มีโอ้ จักยังเป็นหยังล่ะครับมื้อนี้ คอยติดตามครับ โอ้ยบ่ส่งคือแล้วครับ นกปลาขันโยนครับพี่น้อง นี่ครับ อยู่ทางนี้ อยู่ใกล้ๆมาคันโยนใส่กันแบบนี้ก็โอ้ย บ่ทรงคือแล้วครับ อีกจักคู่ครับ เดี๋ยวย้ายครับแบบนี้ โอ้ ทรงคือสิได้ย้ายไม้แล้วครับอาจารย์ บ่ผ่านอีกแล้ว ติดตามไม้ต่อไปครับผม อ๋อเพิ่งใส่เสร็จครับไม้สอง คอยติดตามครับพี่น้อง เป็นจังได ครับพี่น้อง เหลียวเบิ่งไกลๆว่าแม่น สิเข้าละเพี้ยครับ คิดว่าน่าสิเรียบร้อยครับนี่ ต้นไทรครับผม ไม้แคมผู้ครับมาแก้มือครับผมมือนี้ นกตัวนี้ ตามมาสามมือแล้วครับ แต่ว่าสิเป็นตัวไม้บ่ แต่ว่าตอนนั้น เห็นเขาต้นนี้ครับ แล้วก็บินเขาเลยครับ ผมเลี้ยวเบิ่งอยู่ไกลๆ เห็นแต่แวบหลุดครับ นี่ครับไม้งามๆครับแคมผู้ อ้าว แก้มือได้แล้วเด้อครับอาจารย์ นี่ครับ มีเอ็ดเลียดเพิ่นว่า เอา เอาลงมาเบิ่งก่อนครับ เป็นได อึ๊บ มา ไม้สองครับไม้สอง ลูกเทพจัดให้คือเก่าครับ ห้อย ส่งคือสิเป็นนกตัวเมียสิเนาะพี่น้อง บ่อูกบ่อีกครับ เอ้ย โอ้ย เนี่ยครับ คือบ่อูกบ่อีก หึ เจ้าลูกเทพว่าไง คือบ่อุกบ่อีกครับอ่ะ เดี๋ยวขอโอกาส ปลดนกครับผม ครับอาจารย์ มาแก้มือครับ ไม้ค้อนนอน แต่ว่าเมื่อกี้นี่เห็นบินออกไปแล้วตัวหนึ่งครับ จักสิคือหรือบ่คือ หรือว่าเป็นตัวเมีย ฟักไข่กับบ่ฮู้ครับ เอาคอยติดตามครับ เวลากับประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วครับผม คอยติดตามครับ บ่คือมันได้ครับแต่ยินแต่เสียงนกบ้านขัน สงสัยสิบ่เข้ามานอนแล้วครับ ไปทางใดน้อ เอา อีกจักคราวครับ บ่คือก็สิได้เอาลงเมือละ จักครู่ครับผม ครับ แล้วแล้วค้อนนอนก็บ่มีหยังเกิดขึ้น ในอุ้มต้นแดงเพิ่นว่า บ่มาครับ ก็สิได้เอาลงเมือล่ะครับแบบนี้ ก็ขอขอบคุณครับ พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาวอา อาจารย์นกเขาใหญ่สู่คู่สู่คน ที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้นำเด้อครับผม ทีมงานนกเขาใหญ่ อ๋อ จังใดก็บ่เสียเที่ยวครับมื้อนี้ แก้มือได้ครับสายภูเขา ก็จบคลิปเอานกลงครับผม ไปละ